ร้านเค็กอัจฉรีย์ ค่ะ พี่คะ เปิดร้านวันไหนบ้างคะ
เปิดวันหยุดค่ะ เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ
เปิดตั้งแต่กี่โมงคะ
ตั้งแต่แปดโมงถึงห้าโมงเย็นค่ะแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะอร่อยนะคะ
ค่ะ ขออนุญาตดูหน่อยนะคะ มีขนมอะไรบ้างคะ
มีเป็นเค้กเนยค่ะ วันนี้เนยสด สตรอเบอรี่ ใบเตยชีสกาแฟ ฝอยทอง ส้ม บลูเบอรี่ กล้วยหอมค่ะ แล้วก็มีหมี่กรอบด้วย
อา อ๋อ อันนี้
ชิมได้นะคะ
จ้ะ
รับรองความอร่อยค่ะ
จ้ะ จะมีขนมเค้กให้เลือกหลายแบบเลย แล้วก็อันนี้เป็นหมี่กรอบ นี่นะคะ พี่คะ ตรงนี้เขาเรียกว่าคลองหรืออะไรคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าคลองหรือว่าอะไรคะ
คลองค่ะคลอง
คลองอะไรคะพี่
อันนี้คลองนคราชค่ะ ข้างหน้าเป็นคลองประเวศค่ะ
อ๋อ คลองประเวศอืม
คลองประเวศบุรีรมย์ค่ะ
อืม ค่ะ โอ๊ย มีร้านขายก๋วยเตี๋ยว อืม